ปาติปาตาเวรมณี อทินนาทานาเวรมณี กาเมมุสาสุราเม ศีลคือข้อห้ามธรรมคือข้อให้ พุทธองค์ตรัสไว้ ชี้ทางใจให้ภาคเพียร เบญจศีลเบญจธรรม ท่องจำสมัยเราเป็นนักเรียนธรรมะไม่เคยแปลเปลี่ยน แต่เรายังจำได้ไหม มาทวงคำมั่นหมู่บ้านศีลห้า ถือเป็นพันธะ ชาวพุทธทุกคนทั่วไทย สำนักพุทธขับเคลื่อนธรรม จุดเทียนสว่างที่กลางหัวใจ สังคมจะร่มเย็นได้ ศีลธรรมในใจต้องมี เบญจศีล
คณะสงฆ์อำเภอน้ำพองร่วมกับอำเภอน้ำพองจัดโครงการอบรมประชาชนประจำตำบลท่ากระเสริมโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข 5 ส.และโครงการอำเภอคุณธรรมอำเภอน้ำพอง
ข้อ 3ห้ามประพฤติผิดในกาม ข้อ 4ห้ามพูดเท็จ ข้อ 5ห้ามดื่มสุรา
วันศุกร์ที่ 19 กันยายน 2568 เวลา 8:30 น.ณ วัดอุทุมพร บ้านท่ามะเดื่อ ตำบลท่ากระเสริม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น คณะสงฆ์อำเภอน้ำพอง ร่วมกับอำเภอน้ำพอง จัดโครงการอบรมประชาชนประจำตำบลท่ากระเสริม โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข 5 ส.และโครงการอำเภอคุณธรรม อำเภอน้ำพอง โดยมีพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยพระครูสุตะธรรมภานี เจ้าอาวาสวัดเจติยภูมิ พระธาตุขามแก่น รองเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง พระครูประโชติเขตานุรักษ์ เจ้าอาวาสวัดอุทุมพร เจ้าคณะตำบลท่ากระเสริม พระสังฆาธิการ พระสงฆ์ นายอดิศักดิ์กิติปัญญาสิริ ปลัดอาวุโสอำเภอน้ำพอง ประธานฝ่ายฆราวาส นายประสิทธิ์คลังกลาง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระเสริม นายชัยยาวงวร กำนันตำบลท่ากระเสริม ข้าราชการ ผู้นำชุมชน และพุทธศาสนิกชน เข้าร่วมอบรมโครงการกว่า 600 รูปคน เวลา 9:30 น.นายอดิศักดิ์กิติปัญญาสิริ ปลัดอาวุโสอำเภอน้ำพอง จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และเปิดกรวยถวายราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ จากนั้นคณะสงฆ์อำเภอน้ำพอง ประกอบพิธีสามีจิกรรม
มหาเทเลปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทกมตุโนพันเต
หิติเมขมิตาปัง
ขมามะพันเต
อหังขมามิตุเมหิติเมขมิตาปัง
ขมามะพันเต
ห้ามลักทรัพย์ ข้อ 3ห้ามประพฤติผิดในกาม ข้อ 4ห้ามพูดเท็จ ข้อ 5ห้ามดื่มสุรา
นายอดิศักดิ์กิติปัญญาสิริ ปลัดอาวุโสอำเภอน้ำพอง นำพุทธศาสนิกชน กล่าวถวายตนเป็นพุทธมามกะ
ขอพระสงฆ์จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
ขอพระสงฆ์จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
เป็นผู้รับเอาพระพุทธเจ้า
เป็นผู้รับเอาพระพุทธเจ้า
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
จากนั้นพระครูประโชติเขตานุรักษ์ เจ้าอาวาสวัดอุทุมพร เจ้าคณะตำบลท่ากระเสริม พร้อมด้วยนายอดิศักดิ์กิติปัญญาสิริ ปลัดอาวุโสอำเภอน้ำพอง นายประสิทธิ์คังกลาง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระเสริม และนายชัยยาวงวร กำนันตำบลท่ากระเสริม ถวายสักการะผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ จากนั้นพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน
ความเสียเพิ่นมีแต่บอกว่าหนึ่ง เชื่อกรรม สอง เชื่อผลของกรรม สามเชื่อว่า เราทุกคนมีกรรมเป็นของของตน ข้อที่สี่ เชื่อการตรัสรู้พระพุทธเจ้า มีเท่านั้น บ่อยไปเสียอันนั้นบ่อยเสียอันนี้บ่อยเสียหลวงพ่อนั่นหลวงพ่อนี้ลึกๆกันนะ ให้เสียกรรมหมูเจ้าจักกรรมบลบัน กรรมเป็นคำกลางๆดีกับเอิ้น กุศลกรรม บ่ดีกับกุศลกรรม เฮ็ดดีกับบุญญกรรมเฮ็ดชั่วกับปาปกรรมเฮ็ดกรรมบัด โยมไม่เข้าใจมันบ่ให้ไปเสียแนวอื่น เชื่อกรรมเห็นอยู่ซุมื้อนี้เนี่ย ญาติโยมหลายๆคนมานี่มื้อนี้ทำกรรมมาเด้อ ท่านปลัดบุโสก็มานำก็เป็นว่าทำกรรมแต่ว่ากรรมดี กุศลกรรมกรรมมันดีกรรมมันขาวกรรมมันงาม
ทั้งนี้ได้มีพิธีทอดเทียนพรรษาถวายผ้าป่าและขับร้องสรพันธ์เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมไทยอีสานครั้งนี้ด้วย
ศีลคือข้อห้ามธรรมคือข้อให้ พุทธองค์ตรัสไว้ ชี้ทางใจให้ภาคเพียร เบญจศีลเบญจธรรม ท่องจำสมัยเราเป็นนักเรียนธรรมะไม่เคยแปลเปลี่ยน แต่เรายังจำได้ ไหม มาทวงคำมั่นหมู่บ้านศีลห้า ถือเป็นพันธะ ชาวพุทธทุกคนทั่วไทย
เวลา 12:30 น.พระครูสุตะธรรมภานี เจ้าอาวาสวัดเจติยภูมิ พระธาตุขามแก่น รองเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง บรรยายอบรมเรื่อง กตัญญูกตเวทิตาธรรม และกล่าวปิดโครงการอบรมประชาชนประจำตำบลท่ากระเสริม ภายใต้ยุทธศาสตร์หมู่บ้านรักษาศีลห้า วัดประชารัฐสร้างสุขตามแนวทาง 5 ส.โดยคณะสงฆ์อำเภอน้ำพอง ประจำปีพุทธศักราช 2568
ความกตัญญูกตเวที ที่จริงกตัญญูนี่มีหลายโพด กตัญญูคือรู้คุณ เฮาฮู้อยู่ว่าผู้นั้นผู้นี้มีบุญคุณ นะ พ่อแม่มีบุญคุณ ประเทศชาติมีบุญคุณ หมู่บ้านสังคมมีบุญคุณต่อเฮาเฮาฮู้อยู่ แต่ว่าที่จะมีกตเวทีคือตอบแทนคุณนี่ หายาก ดังนั้นพระพุทธเจ้าพระจึงตรัสเอาไว้ว่าบุคคลที่หาได้ยากคือบุคคลที่มีครบสองอย่างคือหนึ่งกตัญญูรู้คุณสองกตเวทีนี่ตอบแทนคุณ อันนี้พุทธว่าเอาไว้ว่าเป็นบุคคลที่หาได้ยาก ครบสองอย่างแต่ว่าถ้าเสี่ยวมีกตัญญูนี่หลายโพดนะ มีเท่าใดก็เท่านั้นแหละถ้ากตัญญูรู้คุณซื่อๆแต่ว่าจะหากตเวทีตอบแทนนี่ยาก พระพุทธเจ้าพระจังตรัสเป็นภาษิต มีพุทธศาสนาสุภาษิตว่านิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี
การจัดโครงการอบรมประชาชนประจำตำบลท่ากระเสริม ภายใต้ยุทธศาสตร์หมู่บ้านรักษาศีลห้า วัดประชารัฐสร้างสุข ตามแนวทาง 5 ส.โดยคณะสงฆ์อำเภอน้ำพอง ประจำปีพุทธศักราช 2568 มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้พระสงฆ์เป็นผู้นำในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยใช้วัดเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมต่างๆของชุมชน และเพื่อช่วยให้ประชาชนสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในด้านต่างๆ ตามกรอบการดำเนินงานที่กำหนดไว้ 8 ด้านคือ 1. ศีลธรรมและวัฒนธรรม 2. สุขภาพอนามัย 3. สัมมาชีพ 4. สันติสุข 5. ศึกษาสงเคราะห์ 6. สาธารณสงเคราะห์ 7. กตัญญูกตเวทิตาธรรม 8. สามัคคีธรรม
ข้อ 1ห้ามฆ่าสัตว์ ข้อ 2ห้ามลัก
ตั้งใจ ให้พร้อมกัน พวกดิฉันจะขอลา เวลา มาถึงแล้วขอลาแก้วสามประการขอลาแก้วสามประการ อาจารย์ท่านทั้งหลายน้อมถวายคุณพระพุทธ พระธรรมที่สอนไว้ ยกมือไหว้ ขอ อำลา ยกมือไหว้ ขอ อำลา